สวัสดีครับพบกับการ test เกม Xiaomi Pad 7 วันนี้เราจะเล่น ROV เหมือนเดิมนะครับ ตัวแปรต่างๆในการ test แบบ TuTechTalk จะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่น ส่วนตัวแปรอื่นก็คือแบตเตอรี่เต็มร้อย โชว์ CPU usage ความร้อน frame rate real time ใส่เคสเล่น บอกอุณหภูมิห้อง แล้วก็จับเวลาไปด้วย ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ มาดูที่การตั้งค่ากราฟิกในเกมกันก่อน ROV ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับว่าเครื่องทั่วไปของ Android ก็จะได้แค่ 60 เฟรม เครื่องนี้ก็ไม่ต่างกันครับ การตั้งค่าอื่นก็มาดูไปพร้อมกันนะครับ ภาพ HD เป็นสูงมาก การแสดงผลสูงมาก Particle สูงมาก แล้วก็ดูที่การตั้งค่าสนามรบนะครับ FPS เป็นสูง 60 เฟรมนั่นเอง ที่เหลือก็เปิดหมดทุกอย่าง สรุปแล้วก็คือสุดหมดนั่นเอง พร้อมแล้วก็ไปลุยช่วงแรกกันเลย โอเคครับผม ช่วงแรกนะครับ ROV กับ Xiaomi Pad 7 เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างไม่อัดหน้าจอ อุณหภูมิเริ่มต้นตอนนี้ 28 นะครับ frame rate เริ่มต้นอยู่ที่ 60 เป๊ะๆเลย CPU usage ประมาณ 50 นะครับ GPU 60 up ครับ นี่นะครับ เกมเทอร์โบของเจ้า Xiaomi Pad 7 เนี่ย ค่า default มันจะเป็นการปิด ไม่มีการ boost อะไรทั้งนั้นนะครับ เราต้องกดเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วโหมดเกมก็เลือกเป็นสมดุลไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าเฟรมตกหรือว่าช่วงอัดหน้าจอที่ต้องการใช้ประสิทธิภาพเยอะๆก็อาจจะ boost ไปเป็นโหมด performance ครับ
Okay.
อู้โดน นี่ก่อนครับ เสียงนี่ดังมากครับ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่าตัวเนี้ยมันเป็นลำโพง 4 ตัว แถมมี Dolby Atmos ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม มิติดีแน่นอน ชิปตัวนี้นะครับ บอกอีกรอบแล้วกัน เผื่อบางคนที่ยังไม่รู้ว่ามันใช้ Snapdragon 7 Plus Gen 3 นะ ตัวแรงสุดๆของซีรีส์ 7 นะตอนนี้แหละ ตัวที่ผมเอามา test เกมนี่เป็น RAM 8 ROM 128 นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลย ซึ่งใครที่จะซื้อตัวนี้ไปเล่นเกมก็มาดูไปพร้อมกันเลยครับว่า RAM 8 ตัวเริ่มต้นเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะประมาณไหน ส่วนโทไม่ได้เล่นกับจอใหญ่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ปกติคือเล่นแต่มือถืออยู่แล้ว ทำให้มันไม่ค่อยถนัดเอาจริงๆ แต่สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมจอใหญ่ ก็น่าจะโอเคกับเจ้าตัวนี้แหละ เหมือนปี 2 ปีมานี้กระแสแท็บเล็ตมันจะกลับมานิยมกันอีกรอบนะฮะ อะไรอะแรดอะไรอะแรดอะไรอะแรดอะไร ปลาไหลอยู่ไหนเนี่ยปลาไหลอยู่ไหน เรียบร้อยไป เอาดิเอาดิเอาดิ รอดไหมแรดไม่น่ารอดหรอกแก เรียบร้อย ผ่านช่วงแรกมา10 นาทีกว่าๆแล้ว สบายๆเลยครับ frame rate นิ่งมาก 60 นิ่งเลย ความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่31เอง มาพูดถึงโหมดเกมนะครับ แปลกเหมือนกันนะสำหรับ Pad 7 ตัวเนี้ย กับ Poco หรือว่า Xiaomi ที่ผ่านมา เพราะว่าปกติอะค่า default ของเกมเทอร์โบของรุ่นที่ผ่านมามันจะเป็นการ boost อยู่แล้ว ก็คือเป็นโหมดสมดุลนี่แหละ แต่ค่า default ของตัวนี้กลับกลายเป็นการปิดการเพิ่มประสิทธิภาพซะงั้น คือเป็นโหมดที่ต่ำกว่าโหมดสมดุลไปอีกขั้นหนึ่งอะฮะ อาจจะเป็นการตั้งค่าใหม่ของ Xiaomi รุ่นหลังๆ นี้ก็ได้ครับ ผมในแตกแล้วอ่ะ ไม่ระเบิดพลังไปหนึ่ง ปลาไหลเหรอ โอ้โห นี่ไง นี่ไง นี่ไงอย่าโอ้โห นิดเดียว ตัวเครื่องมันค่อนข้างเบาด้วยนะครับ เจ้า Pad 7เนี่ย บางแล้วก็เบา อ้าว จบแล้ว โอเคครับผม ไปสรุปช่วงแรกกันดีกว่า ช่วงแรกนะครับ ROV กับ Xiaomi Pad 7 เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างไม่อัดหน้าจอ มาดูที่ Average Frame Rate นะครับ 58.7 ซึ่งมันน่าจะได้แบบ 60 เต็มไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมกดออกไปดูแอปด้านนอกนะครับ นี่ที่เฟรมมันร่วงจากกราฟเนี่ยครับ มันวูบลงไปเลย ก็คือถ้าผมเล่นแบบยาวๆเนี่ย จะดูได้จากกราฟก็เห็นชัดเจนครับว่ามันนิ่งตลอดเลยนี่ 60 นิ่งๆเลยครับ frame time นี่คือนิ่งมากนะครับ
Wow.
ส่วนความร้อนนี่ก็ดีเหมือนกัน max สุดอยู่ที่ 32 นะครับ การกินไฟอยู่ที่ 4.94 วัตต์เอเวอเรสก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากหน้าจอได้แหละเพราะจอมันใหญ่ การกินไฟจากหน้าจอก็ย่อมเยอะอยู่แล้ว CPU usage ประมาณ 60% ครับ ก่อนไปพบกับช่วงที่ 2 จะมาบอกถึงการตั้งค่าการอัดหน้าจอนะครับ ผมจะใช้การอัดหน้าจอของตัวระบบเอง ความละเอียดที่เลือกก็คือสูงสุดเท่าที่มันจะทำได้ก็คือประมาณ Full HD นั่นแหละ 1920 คูณ 1282 เนี่ย คุณภาพวิดีโอก็ 24 เมกะบิตนะครับ เรียกว่าขั้นสูงเลย frame rate ก็เลือกเป็น 60 เฟรมนะครับ เพราะว่าการแสดงผลของแอปที่เราจะอัปโหลดอย่าง YouTube หรือว่า TikTok มันก็ได้ประมาณ 60-30 เฟรมอยู่แล้ว ประมาณนี้ครับ ไปพบกับช่วงที่ 2 ต่อเลย โอเคครับผม ช่วงที่ 2 นะครับ ROV กับ Xiaomi Pad 7 เล่นแบบปรับสุดทุกอย่าง แต่คราวนี้อัดหน้าจอไปด้วย โอ้ ฝั่งเราโดน เดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวก่อนพี่ เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้ย ต้นเกมยังไม่มี skill อะไรเลยครับ อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ 31 นะครับ ช่วงที่ 2 frame rate ก็ยังอยู่ที่ 60 อยู่ CPU usage โอ้เยอะเลยประมาณ 70 ถึง 80 เลยครับ GPU ก็เหมือนกัน 70 up ตัวเนี้ยด้วยราคาที่มันเริ่มต้นมา 1990 นะครับทำให้มันเป็นตัวที่ชนกับ iPad Gen 11 แบบชัดเจนเลย โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ราคาก็จะถูกกว่า iPad ประมาณ 2,000 นะสำหรับตัวเริ่มต้นด้วยกัน ในบางมุมก็เลยดูคุ้มกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่ามันจะดีกว่าทั้งหมดนะ อย่างเช่นการใช้ปากกาอะไรทำนองเนี้ย ก็น่าจะสู้ iPad ไม่ได้ครับ เพราะว่าด้วยความที่แอปมันฝั่ง iPad เขาทำมานานแล้วอะแต่ถ้าการใช้งานด้านอื่น เช่นดูหนังฟังเพลง หรือว่าเล่นเกมเงี้ย เจ้าตัวนี้ก็ได้เปรียบครับ
Okay.
โอ้ยไม่น่ารอด เกมนี้น่าจะจบเร็ว ผ่านมาแค่ 6 นาทีเองเกมช่วงที่ 2 มาดี มาดี ที่บอกว่ามันได้เปรียบ iPad Gen 11 เรื่องเล่นเกม เพราะว่าด้วยหน้าจอของมันที่มี refresh rate ที่สูงกว่านะฮะ หลายๆเกมก็จะปรับ frame rate ได้สูงกว่าไปโดยปริยายอยู่แล้ว แถมความแรงก็ไม่ต่างกันมากด้วยนะ No. โอ้ย ไม่รอดจริงผ่านมาแค่ 8 นาทีเองช่วงที่ 2 แต่ frame rate นิ่งมากเลยนะ ไม่มีผลเลยกับการอ่านหน้าจอเนี่ยโหมดเกมก็ยังเป็นโหมดสมดุลนะ ผมไม่ได้ใช้โหมด boost แต่อย่างใด โอ้โห น่าจะไม่รอดฮะ แบบนี้เรียบร้อยครับผม ไปสรุปช่วงที่ 2 กันดีกว่า ช่วงที่ 2 นะครับ ROV กับ Xiaomi Pad 7 เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างอัดหน้าจอไปด้วย มาดูที่ average frame rate นะครับ 58.9 ก็ยังเหมือนเดิมครับ ดูที่กราฟก็ยืนยันได้ว่ามันนิ่งมากๆ 60 เฟรมนิ่งๆอ่ะไอช่วงที่ลงมาเนี่ยคือเหมือนเดิมผมกดลงมาหน้า home นิดหนึ่งครับ ส่วน frame time โหยังนิ่งเหมือนเดิมฮะขนาดอัดหน้าจอไปด้วยยังอยู่ที่ 16 millisec เหมือนเดิม สุดยอดจริงๆ อุณหภูมิ 33 องศาเพิ่มมาจากช่วงที่ 2 นิดเดียวเอง ส่วนการกินไฟก็เพิ่มขึ้นชัดเจนครับ เพราะว่าอัดหน้าจอไปด้วยเป็น 6.67 วัตต์ average CPU usage ก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันประมาณ 80%ครับ ไปพบช่วงที่ 3 ต่อเลย โอเคครับผม ช่วงที่ 3 นะครับ ROV กับ Xiaomi Pad 7 เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างเหมือนเดิม อัดหน้าจอแบบขั้นสูงเหมือนเดิม แต่คราวนี้เล่นโหมด 10-10 นะครับ โหมดที่กราฟิกหนักสุดใน ROV แล้ว อุณหภูมิเริ่มต้นช่วงที่ 2 32 องศาครับ frame rate ยังอยู่ที่ 60 เหมือนเดิมเลย
Fight!
โอ้ยอย่าแต่ได้ไหม ผมก็น่าจะได้บ้างแหละ <laughs> โอ้ขนาดไฟลุกท่วมๆอย่างนี้นะ frame rate ยัง นิ่งอยู่เลยฮะ โอ้มีจังหวะสะดุดเล็กน้อยครับเมื่อกี้ เรียบร้อยไป อีกอย่างที่เคยบอกไปในคลิป Overview นะครับว่า เจ้าตัวเนี้ยมัน render เกม ROV แบบเต็มความละเอียดเลย มันทำให้ภาพที่ได้นี่คือคมชัดแน่นอนไม่มีปัญหาเรื่องแบบ จะเบลออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีฮะ โอ้ยโอ้โหเกือบ ส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากลองเจ้าชิปตัวเนี้ยมาสักพักแล้วนะ 7 Plus Gen 3 ว่ามันจะขนาดไหนสำหรับซีรีส์7ที่ ความแรงขึ้นมาทาบซีรีส์8อย่างตัวเนี้ย พอได้มาลองใช้ก็โอ้โหดีจริงอะ เป็นชิปที่สมดุลเลยนะ กับความแรงที่อยู่ในระดับสูง บวกกับ การจัดการพลังงานกับความร้อนได้ดี ไม่ร้อนเหมือนพวก 8S Gen 3 ด้วย นี่นะครับโหมดเกมก็ยังเป็นโหมดสมดุลเหมือนเดิม ไม่จำเป็นต้อง boost อะไรทั้งนั้นฮะ เรื่องการ test เกม ROV วันนี้ด้วยความแรงของชิปอะ frame rate จะนิ่งจะอะไรก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่แบบ โฟกัสเท่าไหร่ครับ แต่อยากจะ ดูเรื่องความนิ่งของ frame time กับ การจัดการพลังงานความร้อนมากกว่า มาดิ มาดิ เดี๋ยว ขอบคุณครับ เกือบไป เฮ้ย โอ้โห หลายรอบแล้วนะโรเมียนะ เอาหน่อยไหมไฟหน่อยไหมเพื่อน เอาไปดิ เอาไฟไปฝากเพื่อนในบ่อไป เกมนี้ก็เหมือนจะจบเร็วเลยนะฮะ ฝั่งเราเหนือกว่าชัดเจน แต่ก็โอเคครับ พอรู้ได้แหละ 10 นาทีก็ประสิทธิภาพรวมๆเรารู้ได้อยู่แล้ว โอเค ไม่ทันกับคำจบพอดีครับ ไปสรุปช่วงที่ 3 กันดีกว่าครับผม ช่วงที่ 3 นะครับ ROV กับ Xiaomi Pad 7 เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างอันหน้าจอขั้นสูง แล้วก็เล่นโหมด 10 10 มาดูที่ Average Frame Rate นะครับ 59.5 ก็ 60 นิ่งๆนะฮะ ดูที่กราฟประกอบครับ ผ่านมา 3 เกมเหมือนกันหมดครับ ช่วง gameplay คือนิ่งมากๆ ไม่มีแบบเฟรมร่วง frame time ก็ยังเหมือนเดิมคือดีมากๆเลยนะ อุณหภูมินี่ก็เป็นอีกเรื่องที่จัดการได้ดีมาก max สุด33 องศา การกินไฟไม่ต่างช่วงที่ 2 เท่าไหร่ครับ 6.51 วัตต์ Average CPU state ก็เหมือนช่วงที่ 2 ประมาณ 80 นิดๆ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ เล่นมา 44 นาที 45 นาทีนั่นแหละ แบตเหลืออยู่ 89 ลดไปแค่ 11% อย่างว่าครับ แบตมันเยอะอยู่แล้วมันเป็นแท็บเล็ต แต่ก็ต้องชมถึงการจัดการพลังงานของรุ่นนี้ด้วย อยู่ในขั้นดีเลย สรุปนะครับ Xiaomi Pad 7 กับ ROV ไม่มีอะไรจะติเลยครับ เล่นได้ดีมากไม่ว่าจะอัดหรือไม่อัดหน้าจอ frame rate นิ่งมากในช่วง gameplay frame time นี่ขั้นสุดครับ แค่ 16 millisec ตลอดการ test ทั้งคลิปวันนี้ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย แค่ใช้โหมดสมดุลนะครับ ไม่จำเป็นต้อง boost ขั้นสุดอะไร การจัดการพลังงานก็ดี ความร้อนนี่ยิ่งดีเข้าไปอีก touch screen ถึงแม้จอจะใหญ่ ตอนแรกผมก็เป็นห่วง แต่พอใช้จริง ไม่มีผลครับ touch ดีมาก multi-touch หลายนิ้วไม่มีปัญหาอะไรเลย เป็นแท็บเล็ต gaming ที่เล่น ROV ได้แจ่มจริง ๆ เหมือนเดิมครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ